ก็ดับไปนะทุกคนขออภัยด้วยจริงๆอะต่อเลยละกันคูณสี่ไปทีนึงสวยงามโอ้โหแตกพันแตกเรียบร้อยสวยงามดอกนี้ดอกเดียวจอดไปเลยทีนึงเป็นไงขึ้นเบสสามสิบแล้วปังปัวไม่ไหวจัด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และผู้ที่มีภาระด้านการเงิน เด็กๆไม่ควรรับชมนะคะ
โอเคก็สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในเกมแกนเอ้ย lucky neko นะทุกคน เออ พูดผิด อาทุน หนึ่งพัน บาทนะคะ วันนี้ขอเริ่มที่ bet เท่าไหร่ดี bet แปดก่อนแล้วกันนะอะ โอ้โห เปิดมาก็เอาเรื่องเลยนะจ๊ะ โอ้โห เอาเรื่องจัดๆเลยนะ scatter เข้าไหมก่อน โอ้โห รอบแรกก็จะเอาเรื่องเลย เรียบร้อยสวยงาม เข้าแล้ว เข้าเลย ไม่เคยเข้าเล่นสวยงาม ยังไงต่อเอ่ย โอ้โห แต่ก่อนเข้าฟรีไปแล้ว หกสิบห้า บาทเบาๆนะ เออ มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะทุกคน แค่เริ่มมาก็ปังแล้วนะคะ สิบรอบหมุนนะ มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะ เบ็ดแปดบาทนะจ๊ะ เออ นั่นแหละ ขอเคมาหน่อยได้ไหมเอ่ย โอ้โห ว่าวอีก เข้าแล้วยังว่าวอีกนะ เกมแมวนี่ค่อนข้างที่จะเก็บตัวคนไว้แตกชาติหน้านะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้น้องจะปังน้องจะปัวหรือเปล่านะคะ เออ มันก็ต้องลุ้นเอาอะนะ อื้อหือ ดู สุดจัดไหม โคตรสุดเนาะ โคตรสุดโคตรปังว่าไม่ได้ อื้อหือ สวยงามเรียบร้อย เออ ได้นะ คุ้มเลย กำไรแบบเหลือๆ จัดไป สี่ร้อยสามสิบสี่ บาทกับอีกห้ารอบหมุนนะ เออ วันนี้เกมแมวมาดีนะ คูณแปดไปทีนึงเรียบร้อยสวยงาม ยังไงต่อเอ่ย โอ้โห ไม่ไหลให้เลย น้องไม่ไหลให้เลย โอ้โห คูณสิบแล้วเรียบร้อย ยังไงต่อเอ่ย โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่แตกแล้วเหรอ เออ คูณสิบสี่แล้วนะ เก็บตัวคูณ โอ้โห ดูแมวดิ ทำไมมันไม่มาแถวสามด้วยอะ เป็นอะไร โอ้โห ไม่เป็นไร ยังไงก็ถือว่ากำไรนะ ห้าร้อยสี่สิบ บาทนะคะ เข้าฟรีรอบนี้นะ ขึ้นเบสเลยละกัน เออ แตกดีก็ขึ้นเบสไปเลยละกัน โอ้โห ขึ้นเบสแล้วหาว่าวหาทำนะ โอ้โห เรียบร้อย สวยงาม คูณหกไปทีนึง เออ ดอกนี้ โคตรเอาเรื่อง ถึงไม่ไหลแต่ก็ได้อยู่นะคะ ดอกเดียวจอด สองร้อยยี่สิบแปด บาท จัดไปเลยเบาๆ อ่ะ ต่อเลย โอ้โฮ <chuckles> โอ้โฮ เออ นั่นแหละเรียบร้อย มีตัวคูณด้วย คูณสี่ไปทีหนึ่งเรียบร้อยสวยงาม โอ้โฮ แมว น้องแมวมันไม่มาล่ะ จัดไป แปดร้อย บาทเบาๆเลยดอกนี้โคตรปัง เออ ใครสนใจอยากเล่นอยากตามนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะทุกคน เออ ใครสนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มก็สามารถแอดไลน์มาแจ้งได้เลยนะคะ เออ โอ้โฮ ดู ดู ขึ้นเบสแล้ว คูณไป คูณหกไปเรียบร้อย โอ้โฮ แมว อื้อฮือ ยังได้อยู่ คูณหกไปอีกทีหนึ่ง แมวต้องมาแล้วไหมเอ่ย โอ้โฮ เสียดายแมวจัด โอ้โฮ เกินไปหรือเปล่าเนี่ย เออ อะ เริ่มเงียบละ เออ นี่ กลับมาแล้วนะ เออ กลับมาแล้วนะ ยังไงต่อ โอ้โฮ ไม่ได้แล้ว ยังไงต่อเอ่ย เออ นั่นแหละสวยงามเรียบร้อย คูณสองไปทีหนึ่ง โอ้โฮ ตัวคูณไม่มาเยอะๆอะ โอ้โฮ นั่นแหละได้ สวยงาม คูณสี่ไปทีหนึ่ง ยังไหล เออ ยังไหลอยู่ นั่นแหละ ให้มันได้อย่างงี้ เฮ้ย อื้อฮือ เออ ยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่นะ โอ้โฮ เกือบเข้าฟรี เป็นไงล่ะ เกือบเข้าฟรี เจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาทไปรอบนี้ อะ ยังไงต่อดี ขึ้นเบสเลยแล้วกันนะ ขอ ขอ ขอสุมาอภัยด้วยจริงๆนะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อกี้นะ เออ อยู่ดีๆมันก็ดับไปนะทุกคน ขออภัยด้วยจริงๆอะ ต่อเลยแล้วกัน คูณสี่ไปทีนึงสวยงาม โอ้โห แตกพัน แตกเรียบร้อยสวยงาม ดอกนี้ดอกเดียวจอดไปเลยทีนึง เป็นไง ขึ้นเบสสามสิบแล้วปังปัวไม่ไหว จัดไปเลย จัดไปเลยดอกนี้ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด บาทแบบปังๆ แบบปัวๆไปเลยทีนึงนะ เออ โอ้โห ดูตัวคูณดี คูณแปดไปทีนึงเรียบร้อยสวยงาม ยังไงต่อ โอ้โห วายสองแถวเรียบร้อย ไปทั้งแผงเลย ล้างแผงไปทีนึงเลย โอ้โห ยังไหลอยู่ ยังไหลอยู่ โอ้โห เกินไป จัดไปดอกนี้ ซุปเปอร์เมกา สามพันสามร้อยเก้าสิบหก บาทไปเลยทีเดียว เออ เอาเรื่องจัด ขึ้นเบสไปเลย ขึ้นเบสไป ขึ้นเบสแล้วก็เงียบไปเลย เออ หาทำนะ เออ นั่นแหละ คูณหกไป โอ้โห เกินไปหรือเปล่า ไม่ไหลให้เลย เมื่อกี้แตกอย่างดีนะ โอ้โห อะไรเนี่ย เออ นั่นแหละ ตัวคูณอย่างน้อยก็มีตัวคูณสอง อื้อหือ เรียบร้อยสวยงามดอกนี้คุ้มค่า โอ้โห ดูแมวเรียบร้อย เรียบร้อยของจริง คูณสิบไปทีหนึ่งดอกนี้โคตรเอาเรื่องจัดเลย เออ เอาเรื่องจัดๆ ดอกนี้ซุปเปอร์เมกาจัดไป สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาทแบบจุกๆ ขึ้นเบสไปเลยสิ ไหลดีก็ขึ้นเบสวนไปนะทุกคน โอ้โห ขึ้นเบสแล้วก็หาว่าวนไป เออ นั่นแหละ ให้มันได้อย่างนี้ ให้มันได้อย่างนี้นะ เออ เอาเข้าไป เอาเข้าไป ยังไงต่อเอ่ย แล้วยังไงต่อเอ่ย โอ้โห สวยงาม ดอกนี้จัดไปเลย จัดไปแบบปังๆ สองพัน กับอีก แปดสิบ บาทนะจ๊ะ โคตรเอาเรื่อง โคตรเอาเรื่อง เกินไปหรือเปล่า ถ้าจะเป็นหนึ่งร้อยมันก็เกินไป อ่ะ ลองแปดสิบไปก่อนแล้วกัน ไป โอ้โห ที่สวยงาม ยังได้อยู่ คูณหกไปทีนึงเรียบร้อย โคตรเอาเรื่อง โอ้โห ตัวคูณมา ตัวคูณมาทีหลังไม่ทันเพื่อนนะ จัดไปดอกนี้ สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง บาทนะจ๊ะ โอ้โห กำไรแล้วนะ แนะนำเลยนะคะ เล่นได้ให้เลิก เล่นได้ให้ถอนทุกการเดิมพันมีความเสี่ยงเสมอนะ อย่าหาไปเล่น อย่าหาไปตามนะ ถ้าได้กำไรแล้วก็พอได้เลย ลดละเลิกนะ เออ เลิกได้เลิก เลิกไม่ได้ แอดไลน์มา จัดไปอีก สองพันแปดสิบ บาท เออ เอาเรื่องจัดขึ้นไปเลยแล้วกัน ขึ้นไปให้สุดๆเลยแล้วกัน วันนี้ไม่ซื้อนะ เออ ไหลนอกอย่างเอานะวันนี้ เออ นั่นแหละให้มันได้อย่างงี้ดิ โอ้โห ยังไหลอยู่นะ เออ ขอ เอ มาหน่อยได้ไหม โอ้โห เสียดายจัด ไปไหลต่อเรียบร้อยสวยงาม ยังไงต่อเอ่ย โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เออ นั่นแหละเรียบร้อยคูณสองไปทีนึง โอ้โห ดอกนี้โคตรเอาเรื่องจัด โอ้โห เกินไปหรือเปล่าเนี่ย เกินไปจริงๆ จัดไป สามพันสองร้อยสิบ เอ้ย สองพัน เอ้ย สามพันสองร้อยสี่สิบ เออ นั่นแหละ พูดผิดพูดถูกนะ ตื่นเต้นหมดแล้วนะ วันนี้กำไรแบบเหลือๆนะ ทุน หนึ่งพัน นะ แตกมา สองหมื่น เช็ดเข้โคตรเอาเรื่อง เออ นั่นแหละ คูณสี่ไปทีนึงเรียบร้อยสวยงาม ยังไงต่อ เออ ยังไหลอยู่คูณสี่ไปอีกซ้ำ ซ้ำ เออ นั่นแหละให้มันได้อย่างนี้ดิวะ ขอสิบมาหน่อยได้ไหมเอ่ย อุ้ย คิวมา คิวมาแต่ใด ยังไงก็แล้วแต่ ยังไงก็ถือว่าแตก จัดไปเลยเบาๆ ดอกนี้ สามพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะจ๊ะ โคตรเอาเรื่องนะ บ้าบอ โอ้โห เกินไปหรือเปล่า <coughs> แนะนำเลยนะคะว่าไม่ให้ทำตามนะทุกคน ไปไหลต่อ ไหลต่อเลยนะ โอ้โห แต่วันนี้ทุนหนาแล้วนะ โอ้โห ไม่แตกแล้วแฮะ เกินไปหรือเปล่า เราจะไม่ อันนี้แล้วนะ เออ ให้มันได้อย่างนี้หน่อยดิวะ เออ นั่นแหละ แตกสวยงามเรียบร้อยคูณสี่ไปทีหนึ่ง เออ ให้มันได้อย่างนี้ โอ้โห ยังไหลอยู่ โอ้โห คูณหกเรียบร้อยสวยงาม ยังไหลนะ เออ ให้มันได้อย่างนี้ ขอคิวหน่อยได้ไหม อุ๊ย เรียบร้อยสวยงาม คิวต่อแล้วสวยๆ โอ้โห แมวต้องมาแล้วไหมเอ่ย ช่องแรก ช่องแรกแมวต้องมาแล้วไหม โอ้โห อะไรวะเนี่ย เออ จัดไปเลย ดอกนี้ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะจ๊ะ โอ้โห โอ้โห คุณพา พอ กำไรเหลือๆนะ กำไร สองพันสี่ร้อย นะวันนี้นะ ทุนมาแค่ หนึ่งพัน นะคะ เออ ใครอยากลองเล่นอยากลองตามก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ใครอยากให้เล่นเกมไหนเบ็ดเท่าไหร่อะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวมาจัดให้ตามคำขอนะ เออ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ